แนวข้อสอบเรขาคณิตวิเคราะห์ข้อที่ สิบเก้า นะครับ ข้อนี้เป็นอดีตข้อสอบ pat1 ปี ห้าห้า เรามาดูกันนะ เขาบอกว่าให้ L เนี่ยเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ และตั้งฉากกับ x บวก สอง วาย เท่ากับ หก พื้นที่ของบริเวณในควอดแรนต์ที่ หนึ่ง ซึ่งล้อมรอบด้วยแกน x แกน y เส้นตรง L แล้วก็ x บวก สอง วาย เท่ากับ หก เท่ากับกี่ตารางหน่วยนะฮะ อันนี้คือคำตอบนะ ถ้าใครอยากจะลองคำนวณลองคิดดูก่อนก็ได้นะครับ เช็คคำตอบว่าตรงกันไหม เอานะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะทำคืออะไรข้อนี้ เขาบอกว่าให้เส้นตรง L เนี่ยเป็นเส้นที่ผ่านจุดศูนย์หนึ่งแล้วก็ตั้งฉากกับอันนี้นะ ข้อมูลเดียวที่เรามีชัดเจนก็คือ x บวก สอง วาย เท่ากับ หก นะครับเราจะต้องหาสมการเส้นตรง L ที่ตั้งฉากกับตัวนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูก๊อบตั้งชื่อก่อนนะ ให้อันนี้เป็นเส้นตรง แอล หนึ่ง ดีไหมนะ เส้นตรงที่โจทย์ต้องการคือ L ถูกไหม ที่เรายังไม่รู้อ่าสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือวาดรูปนะครับ วาดรูปเท่าที่จะวาดได้ คือเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยมันมีสมการเป็นอะไร x บวก สอง วาย เนาะ ถ้าครูก๊อบย้าย หก มาไว้ทางซ้ายอ่ะ มันก็จะเป็นลบ หก เท่ากับ ศูนย์ นะฮะ อันนี้คือสมการหนึ่งเนาะ สมมุติว่าให้เป็นสมการที่หนึ่งละกันนะ แล้วก็อีกสมการหนึ่งเนี่ย อ่ะ ครูก๊อบเขียนรอไว้ก่อนนะ มันเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง จำได้ไหม สมการเส้นตรงที่ตั้งฉากเนี่ย ครูก็บอกว่ามันมีมันมี pattern หรือว่ามันมีฟอร์มคล้ายๆกันก็คือให้สลับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ข้างหน้า y นะครับ อย่างเช่นอันนี้คือ หนึ่ง x สอง วาย ใช่ไหม ถ้าเราอยากได้เส้นตั้งฉากให้สลับเป็น สอง x หนึ่ง วาย แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางเป็นตรงกันข้ามนะฮะ อันนี้มันจะได้เรื่องของ slope มาก่อนนะครับ ตั้งฟอร์มมาอย่างนี้ก่อนนะ ตั้งฟอร์มมาอย่างนี้เราจะได้เรื่องของ slope มาแบบเร็วๆเลยนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาอยู่นาน แต่ว่ามันจะติดอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวคงที่ข้างหลัง สมมุติว่าเป็น c นะฮะ สมมุติว่าเป็น c ก่อน อันนี้ติดไว้เป็นสมการที่สอง ยังหา L ไม่ได้นะครับ ถ้าครูก๊อบไปสเก็ตรูปก่อนนะ สเก็ตรูปค่อยๆวาดนะครับ ใจเย็นๆเนาะก็คือแกน x แกน y นะครับ ลองเอาเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง คือ L เนี่ย แอล หนึ่ง เนี่ยนะฮะ แอล หนึ่ง เนี่ย เอามาพลอตลงไปก่อนว่าลักษณะของเส้นเนี่ยมันเป็นยังไง พลอตกราฟเป็นไหม กราฟเส้นตรงพลอตยังไงครับ วิธีการง่ายๆก็คือหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y อยากรู้จุดตัดแกน x ให้ทำไง ให้แทน y เป็นศูนย์ เห็นไหม แรงแทน y เป็นศูนย์ปั๊บ มันก็จะเหลือแค่ x กับลบหก พอเราย้ายลบหกไปข้างขวา เราก็จะได้ x เท่ากับหก ทันไหมครับ ง่ายๆ อันนี้ไม่มีอะไรนะครูก๊อบจะได้จุดหนึ่งคือตรงเนี้ยเป็น x เท่ากับหก ในขณะที่ y เป็นศูนย์ใช่ปะเมื่อกี้ครูก๊อบแทน y เป็นศูนย์ จุดตัดแกน x แกน y นะน้องต้องหาเป็นแล้วนะ ถ้าเรียนมาตามขั้นตอนต้องได้แล้วนะ นะฮะ ในขณะที่จุดตัดแกน y หายังไงครับ จุดตัดแกน y ให้แทน x เป็นศูนย์ แล้วคิดในใจก็ได้ ย้ายหกไปย้ายสองไปหาร หกหารด้วยสองก็เหลือสาม แปลว่า y ตัวเดียวคือสาม มันก็จะตัดตรงนี้นะ นี่นะครับ พิกัดของมันก็จะเป็น x ศูนย์ y สาม ถูกปะเส้นตรงมันจะเป็นเส้นแบบนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆมันลากทะลุไปอีกกับครูก๊อบลากแค่นี้พอ โอเคไหมตรงนี้คือสามใช่ไหมฮะ นี่คือเส้นตรงอะไร เส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ซึ่งผ่านจุดศูนย์สาม แต่ว่าโจทย์เขาบอกว่าเส้นตรง L เฉยๆ เส้นตรง L เฉยๆเนี่ย สมการที่สองเนี่ยมีลักษณะยังไงครับน้องๆ มีลักษณะตั้งฉากกับเส้นแรกและผ่านจุดศูนย์หนึ่งอ่ะ เรามาดูนะ จุดศูนย์หนึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้ถูกปะเพราะข้างบนเป็นศูนย์สาม ดังนั้นเส้นที่ผ่านจุดนี้นะครับ เส้นที่ผ่าน x ศูนย์ y หนึ่งเนี่ย และตั้งฉากกับเส้นแรกอ่ะ มันก็ควรจะมีรูปทรงแบบนี้ถูกไหม ทันไหม มันควรจะมีรูปทรงแบบนี้ ก็แสดงว่าอะไร อันนี้คือเส้น L ที่ตั้งฉาก อีกเส้นหนึ่งคือ แอล หนึ่ง เห็นไหมครับ เส้นนี้คือ L ตั้งฉาก เราต้องหาสมการเส้นตั้งฉาก เพราะเราติดตัว C อยู่เห็นไหมครับ เออ นะ ติดตัว C อยู่นะ ทันไหมครับ ทันไหม ดังนั้นเราอ่านโจทย์ทวนอีกนิดนึงก่อนนะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันนะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร บรรทัดแรกท้ายบรรทัดเลยนะ พื้นที่ของบริเวณในควอดแรนต์ที่หนึ่ง ล้อมรอบด้วย x นะฮะ แกน x แกน y อยู่ไหน แกน x อยู่นี่ แกน y อยู่นี่ เส้นตรง L เฉยๆ คือตรงนี้ เส้นตรง แอล หนึ่ง คือตรงนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าโจทย์ต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับ ต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งมันมีจุดที่เราจะต้องหาเพิ่มคือจุดนี้ สรุปนะ เราต้องหาจุดตัด เราจะหาจุดตัดของเส้นสองเส้นได้ เราก็ต้องหาเส้นที่สองให้ได้ก่อน เส้น L ตั้งฉากเนี่ย ที่ติดตัว C เราต้องหาให้ได้ก่อน โอเคไหม ค่อยๆหา สรุปขั้นตอนคืออะไร หนึ่ง หาเส้นตรง L ตั้งฉาก สอง หาจุดตัด สาม ค่อยหาพื้นที่ มาดูนะ ถ้าเราจะหาค่า C นะค่า C ใน L ตั้งฉาก เนื่องจากว่ามันผ่านจุดนะฮะ L ตั้งฉากเนี่ย มันผ่านจุดอะไร มันผ่านจุด x ศูนย์ y หนึ่ง ดังนั้นเราแทน x เป็นศูนย์นะฮะ แทน x เป็นศูนย์ แล้วเราก็แทน y เท่ากับหนึ่ง เพื่อจะหาค่า c ได้ใช่ไหม แทนตรงนี้นะ ก็เป็นสองคูณศูนย์ แทนตัว y ด้วยเลขหนึ่งนะครับ แทนนะ โอเคไหมฮะ ค่อยๆคิดเลขลงมา สองคูณศูนย์หายไป ยกลบหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้น c เราเท่ากับหนึ่งครับ นี่คือเราจะได้สมการ L ตั้งฉาก ให้มันอยู่ในรูปเต็มๆ ก็คืออะไร สอง x ลบ y บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ นี่คือยังคงเป็นสมการที่สอง แต่ได้ค่า c มาแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ย เราได้สองสมการนะ เราได้สองสมการ มันเป็นเรื่องของสมการ แอล หนึ่ง ตัวนี้กับเป็นเรื่องของ L ตั้งฉาก ตัวนี้นะครับ สมการหนึ่งกับสมการสอง อันนี้ไม่ใช้ละนะ เป็นเรื่องของสองสมการนี้ที่จะต้องหาว่าตัดกันตรงไหน เออ วิธีการทำยังไงวิธีการนะฮะ ครูก๊อบก็ต้องมาแก้สมการหาจุดตัดของหนึ่งกับสอง ทำยังไงฮะ ก็กำจัด x หรือไม่ก็กำจัด y ก็ได้นะ อย่างสมมุติว่าสมมุติว่าครูก๊อบเอาสมการที่สองละกันเนาะ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆง่ายๆ เอาสมการที่สองคูณด้วยอะไรดีให้ให้มันเป็น สอง วาย นะ เพราะสมการหนึ่งมันมี สอง วาย ละ เอาสมการที่สองคูณด้วยสองดีไหม จะได้เป็น สอง วาย นะครับ ก็คูณปั๊บนะเราก็จะได้อะไรครับ สองคูณก็ต้องคูณทุกที่เนาะ คูณตัวนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ คูณตัวนี้เป็นลบ สอง วาย คูณหนึ่งก็เป็นสอง คูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ เกิดเป็นสมการที่สามนะฮะ อันนี้คือ L ตั้งฉากนะ สมการ L ตั้งฉากที่เรากำลังจะเอาไปแก้ นะมันก็มีการคูณเพิ่มเป็นสมการที่สามจากนั้นน้องๆก็เอาหนึ่งกับสามมาทำอะไรกัน สมการหนึ่งกับสมการสามทำยังไงให้กำจัดตัวแปรออกไปได้ก็คือเอามา บวกกันนะครับครูก๊อบเชื่อเหลือเกินว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าแก้หาจุดตัด ต้องเอามาบวกหรือเอามาลบดูยังไงนะคือเรากำลังจะกำจัดตัวแปร y นะครับน้องๆสังเกตว่าสมการที่หนึ่งมีบวก สอง วาย สมการที่สามมีลบ สอง วาย เราแค่เอามาบวกกันตรงๆ สอง วาย กับลบ สอง วาย ก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นครูก๊อบก็จะเอาสมการที่หนึ่งเนี่ยบวกกับสมการที่สามนะครับ บวกกันแล้วค่อยๆบวกนะน้องๆครับ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับ สี่ เอ็กซ์ ได้ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหม ได้ ห้า เอ็กซ์ สอง วาย หมดไปนะฮะ สอง วาย กับลบ สอง วาย ก็ได้ศูนย์ ลบหกบวกสองเหลือลบสี่ใช่ปะ ข้างขวาศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ดังนั้นครูก๊อบก็ย้ายสี่ไปทางขวา ก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับสี่ ย้ายห้าไปหารอีกทีหนึ่งได้ x เท่ากับสี่ส่วนห้า หรือใครจะคำนวณว่าเป็นทศนิยม ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับ สี่ส่วนห้า เท่ากับ ศูนย์จุดแปด พอเราได้ค่า x นะครับ เราก็เอาไปหา y ก็คือเอา x เนี่ยไปแทน แทนเนี่ยแทนที่ไหนก็ได้ สมการหนึ่งกับสองมัน x y เดียวกัน เพราะมันตัดกัน แทนตรงไหนแล้วง่ายก็แทนตรงนั้นนะครับ เออครูก๊อบอาจจะแทนในสมการหนึ่งไหม สมการหนึ่งมัน x ตัวเดียวแล้วก็ สอง วาย ลบหก นะฮะ ก็แทน x ด้วยอะไร แทนในหนึ่งนะ แทน x ตัวเดียวก็คือ ศูนย์จุด แปด บวก สอง วาย ลบหก เท่ากับศูนย์ใช่ปะใช่ปะ เนี่ยบวก สอง วาย ลบหก นะฮะ อ่ะเราก็คิดเลขเนาะย้ายหกไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นหก ย้ายแปดไปเป็นลบอ่า ศูนย์จุดแปด ไปเป็นลบ ข้างซ้ายจะเหลือแค่ สอง วาย ถูกปะ นะลองคิดเลขเอาเนาะครูก๊อบเอาสองหารตลอด นะสองหารเลขหกเหลือสามเอานี้ก็เหลือ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้น y ตัวเดียวก็จะเหลือเท่าไหร่สอง จุดหก ป่ะ ใช่ไหมหักลบกันเลขทศนิยม อย่าบอกนะว่ายังไม่เคยเรียนอ่ะ เคยเรียนหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ฝึกใช่ไหม ถ้าฝึกน้อยไปมันจะช้านิดนึงนะครับ เอาละ บางคนก็คำนวณได้เร็วนะ อันนี้ไม่ได้ติทุกคนเนาะ เออ ก็ลองดูนะ ใครรู้สึกว่าตัวเองฝืดตรงไหนแก้ตรงนั้นนะครับ โอเคไหม เราก็จะได้ว่าจุดที่ตัดกันเนี่ยคือ x เป็น ศูนย์จุดแปด y เป็น สองจุดหก มันคือตรงไหน มันคือตรงนี้ เนี่ย มันคือจุดตัดตรงนี้นะครับ ก็คือ x เนี่ยเป็น ศูนย์จุดแปด y เนี่ยเป็น สองจุดหก โอเคไหมครับ สรุปแล้วมันมีจุดอะไรบ้างฮะ จุดตรงนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หก ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด กับ สองจุดหก แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ไอ้ ศูนย์ สาม นั้นไม่ใช้นะ ศูนย์ สาม นั้นไม่ใช้เพราะว่ามันอยู่นอกพื้นที่แรงเงา เราต้องการตรงนี้ เราต้องการพื้นที่แค่ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ โจทย์เขาต้องการพื้นที่ที่ปิดล้อมประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้ โอเคไหมฮะ ดังนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่สีเขียวๆตรงนี้เราก็จะใช้สูตรการหาพื้นที่รูปเหลี่ยมจำได้ไหมครับ <laughs> สูตรการหาพื้นที่รูปเหลี่ยมเนาะ พื้นที่รูปเหลี่ยมหรือรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยมันจะเท่ากับอะไรจำได้ไหมเศษหนึ่งส่วนสองคูณ determinant แล้วก็เอาจุดมาเรียงกัน นะ ซึ่งให้เราเรียงจุดวนทางซ้าย แล้วเลขที่ได้มันจะเป็นบวกใช่ไหมครูก๊อบก็เริ่มจากจุดอะไร เริ่มจากจุดศูนย์ ศูนย์ก็ได้ แล้วก็มาทางหก ศูนย์ แล้วก็ไปทาง ศูนย์จุดแปด กับ สองจุดหก แล้วก็ไปทาง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปิดด้วยจุดเริ่มต้นคือ ศูนย์ ศูนย์ กันไหม นะ จุดมันก็จะเรียงแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าพอเอามาเรียงแล้วเราต้องปิดท้ายอีกทีหนึ่ง มันก็เลยได้ประมาณนี้ พอเรา เอ่อเอามาเขียนเป็น determinant แล้วนะครับ น้องๆก็คำนวณยังไง คูณลงนะ ได้ศูนย์ ใช่ไหม คูณลงได้ ศูนย์จุดแปด ก็บวกกัน ตัวนี้ก็คูณลงนะครับ บวกเท่าไหร่ สองจุดหก คูณหก เดี๋ยวค่อยเขียนละกัน อ่ะ ติดไว้ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ถูกป่ะ เออ นี่คือคูณลงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็คูณขึ้นตัวนี้ได้ศูนย์ เนาะ คูณขึ้นตัวนี้ก็ได้ศูนย์ นะครับ คูณขึ้นอีกตัวนี้ก็เป็นศูนย์อีก อ้าว คูณขึ้นเป็นศูนย์หมดเลย <laughs> ดี เนาะคูณขึ้นเป็นศูนย์หมดเลย เสร็จแล้วก็ให้เอาตัวล่างลบตัวบนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอ่อมันก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้มีแต่ล่างอย่างเดียว นะตัวบนเป็นศูนย์หมดเลยนะมีแต่ตัวล่าง ตัวล่างก็คือ ศูนย์จุดแปด บวกกับ หก คูณด้วย สองจุดหก คือคูณติดไว้ก่อนนะ โอเค ถ้าเราคิดเลขตรงนี้เสร็จก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นคำตอบแล้วนะครับ ทีนี้วิธีคิดเนี่ยครูก๊อบก็จะเอา เอา สอง เข้าไปหารก่อน สอง ไปหาร ศูนย์จุดแปด จะเหลือ ศูนย์จุดสี่ สอง ไปหารเลข หก ก็จะเหลือ สามนะ เอา สอง เข้าไปหารแล้วก็ค่อยคิดเลขตอนจบ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ บวกกับอะไร สาม หก สิบแปด ทด หนึ่ง สาม สอง หก เป็น เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น เจ็ดจุดแปด บวกกับ ศูนย์จุดสี่ อ่ะบวกได้ไหม เจ็ดจุดแปด ศูนย์จุดสี่ บวกกัน แปด บวก สี่ ได้ สิบสอง ทด หนึ่ง ได้ แปด ใส่จุด คำตอบออกมาก็คือ แปดจุดสอง ตารางหน่วย นะครับ อันนี้ข้อเดียวทดสอบเราตั้งหลายเรื่องแน่ นะฮะ นี่คือลักษณะของของข้อสอบ แพท สมัยก่อนนะ แพท หนึ่งนะ หนึ่งข้อเขาจะทดสอบเราหลายๆเรื่องเลย เรื่องอะไรบ้าง เรื่องการสร้างสมการของเส้นตั้งฉาก เห็นไหม นะฮะ เรื่องของการหาจุดตัด เรื่องของการหาพื้นที่ โอ้โห ข้อเดียวทดสอบได้หลายเรื่องเหลือเกินนะฮะ ก็ ลองซ้อมทำดูดีไหม ข้อนี้มันเป็นข้อสอบแต่ก่อน ซึ่งปัจจุบันนี้ แพท หนึ่ง ไม่มีแล้วนะครับ จะมีก็แต่ A-Level ที่มีความยากใกล้เคียง แต่ก็ไม่ยากเท่า แพท หนึ่ง นะครับ อันนี้เขาจะมายากก็ตรง A-Level คณิตหนึ่ง นะ ก็ลองซ้อมทำดู แนวก็ไม่เกินนี้หรอกฮะ A-Level คณิตหนึ่ง แต่ว่าลักษณะมันจะแตกต่างกันไป เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยข้อสอบแพทเนี่ยมันจะให้เวลาเยอะ ให้เวลา สาม ชั่วโมงเนี่ยกับกับ สี่สิบ กว่าข้อฮะ สี่สิบ สี่สิบห้า ข้อแถวๆนั้น แต่ตอนสอบ A-Level หนึ่งอ่ะเขาจะให้แค่ เก้าสิบ นาทีก็คือชั่วโมงครึ่ง กับ สามสิบ ข้อ เพราะฉะนั้นมันจะบีบเวลาเราตกข้อละ สาม นาที ถ้าเป็น A-Level นะ ประมาณนั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เวลาเราสอบกลางภาคสอบปลายภาคเราถึงถูกบีบเวลาให้เหลือ เก้าสิบ นาที เพื่อที่จะเตรียมความคุ้นเคยกับการสอบแข่งขันเมื่อจบม หก <laughs> นะฮะ ก็คือ เก้าสิบ นาทีเหมือนกัน โอเคนะ และให้น้องๆเนี่ยไปซ้อมนะฮะ ซ้อมอย่างนี้มันอาจจะมาเจอบางส่วนที่อยู่ในข้อสอบกลางภาคปลายภาคของเราก็ได้ แต่นี่ครูก๊อบแค่ยกมาให้ดูตัวอย่าง นะครับ ว่าข้อสอบแพทหนึ่งมันจะประมาณนี้ โอเคนะ ถามว่ายากไหมก็ ยาวดีกว่า มันยุ่งยุ่งเพราะว่าขั้นตอนมันเยอะนะครับ บางข้อก็ออกผสมกับภาคตัดกรวยที่มันจะมีพวกวงกลมวงรีพาราโบลาอะไรพวกนี้ แต่อย่างข้อนี้เนี่ยยกมาเพราะว่า มันเป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์เบื้องต้นแบบเพียวๆ สมการเส้นตรงล้วนๆเลยนะครับ โอเคเนาะ หวังว่าคงทำได้นะครับ นะฮะลองซ้อมดูนะครับอ่ะนี่เป็นข้อที่ สิบเก้า นะครับ เดี๋ยว ครูก็มีข้อสอบแพทอีกข้อหนึ่งอยู่ในข้อที่ ยี่สิบ นะฮะหลังจากที่เราทำความเข้าใจข้อนี้แล้วเราไปดูข้อที่ ยี่สิบ กันต่อนะครับ ข้อนี้จบแล้วครับ